แล้ว กดแชร์ออกไปแซ่ มีเวลา สิบห้า นาทีนะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ จัดของขวัญเข้ามานะหัวใจส้มดอกกุหลาบจัดมานะเราจะมาดูดวงกันเพียงคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นสำหรับรายการในรอบนี้ก็ นะหนึ่งของขวัญหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถาม ก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอะว่า นะสอนผิดก็ไปหมดผิดวิธี สอนผิดก็ผิดวิธีทำไมผิดวิธีล่ะเพราะว่าเขาบอกแล้วไงว่าถ้าสอนผิดแล้วมันลงมหาอเวจีนรกสอนอะไรล่ะการสวดมนต์การทำสมาธิการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ นะ ถามว่าเรามาเกิดมาในโลกนี้เรามาเจอพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงว่าเรามีหน้าที่มาต่ออายุพุทธศาสนาช่วยพระพุทธศาสนาหลายอย่าง นะไม่ใช่ว่ามาสัตว์แต่ว่าเกิดเกิดเป็นคนเนี่ยมันมีปัญญาพิจารณา นะมองเห็นโลกความจริงว่ามนุษย์เราเกิดมาทุกคนไม่มีใครที่ไม่ไม่ตายทุกคนต้องตายหมด เอาเข้ามาครับดอกกุหลาบครับขอบคุณนะครับนะตั้งคำถามได้เลยนะครับนะจัดของขวัญมาแล้วเสร็จแล้วแล้วตั้งคำถามได้เลยเดี๋ยวจะดูให้นะ พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามานะ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะจัดมานะ เออนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะ เดรัจฉานวิชานี่ถ้าคุณมองนะ คุณไปหาหมอแล้วหมอผ่าตัดคุณเนี่ยผิดนะครับไปให้หมอผ่าตัดเพราะว่าในเดรัจฉานวิชานี่รวมถึงหมอผ่าตัดด้วยนะ นะถ้าถ้าไปอ่านดูดีๆนะเพราะฉะนั้นไอ้คนที่บาดเจ็บทั้งหลายถ้าเกิดว่าไปบอกเรื่องเดรัจฉานวิชาเนี่ยเท่ากับว่าจะไปผ่าตัดไม่ได้นะถ้าเกิดมีโรคมีภัยอะไรในในตัวเนี่ยนะ ผมนั่งอ่ะผมนั่งดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออนะ มองเดรัจฉานวิชา ส่วนหมอดูเนี่ยเป็นโหราศาสตร์เป็นหลักสูตรการจดบันทึกนะเพื่อหลักวิชาการมันไม่ใช่เดรัจฉานวิชามาตั้งแต่แรกแล้วเพราะอะไรล่ะสมัยก่อนสมัยพุทธกาลก็มีอัญญาณโกณทัญญะไงที่เป็นหมอดู เอาเข้ามากันได้นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นจัดมานะ หัวใจส้มนะหรือดอกกุหลาบชื่ออะไรต้อยพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะเดี๋ยวดูให้นะต้อยนะ ต้อยให้กุหลาบให้กุหลาบมาละ เออรู้สึกว่าจะมีโชคอยู่นะมีไพ่สามเหรียญขึ้นนะ ยังไงก็มีแต่ว่ามีมีมากไม่มากนั้นก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่มีอยู่นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้นนะจัดมา ผมบอกแล้วนะให้ไปสวดมนต์กันนี่มันเป็นยุคของคนสวดมนต์ยุคปัจจุบันที่เราเราอยู่กันเนี่ยนะสมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรา